อยากจะ add ไอ้สองคนนั้นแล้วมันเล่นด้วยกันจังเลย อย่างน้อยแท้งมันมี damage ไอ้ชิบหาย
<laughs> มันชื่ออะไรวะของนะชื่อเฮียอะไรวะ
ลืมไปแล้ว
ต้องไปดูในคลิปไปดูคลิปกูเห็นอยู่กูดู replay อยู่นี่ไอ้เกียวนั้นนะ <laughs>
ไอ้
ป้องกันนะ
สัส
ไม่เป็น เอ้ยตาแซ่เลยครับ
ด่านนี้ต้อง ป้องกันเหรอวะ
ป้องกันนะ แม็ก แม็กแม็ก
เปิดด้วยแอดก่อนแล้วกัน
We're doing this. I'm the last one you'll ever cross.
ยังเปิดตูดให้มันดูเลยเปิดแอส เอายังหมดเลยเปิดแอสเลย เปิดแอส แอสตูดไงเปิดแอส
เปิดแอร์ยังดีกว่า
เปิดแอส
ในตอนนี้กูใช้แอร์จิอยู่ด้วย
ดี
อ๋อ
ฝนตกเย็นสบายใจ
จัดการอะไรเกจิมึงทำยี่อะไรได้มั้ง โอ้ดีว่าไอ้เหี้ยมาถึงก็เป๋ร่วงไปแล้ว
รอบนะ
รอบนี้กูรู้สึกว่าจะชิวๆกูจะยืนนิ่งๆเลย แบ็คมันมอยล่าขึ้นมาแล้วแบ็ค
แอสไปแล้ว
เกือบตายแล้วไมล่า
อ้าวตายเลยเหมือนที่ครึ่งหลอดเหมือนที่จะตายเหมือนที่หนึ่งเหมือนที่หนึ่งชุบที่รถ
กูยิงไม่ได้ กูต้องประจำมุมนี้แล้วกัน
ดีว่าระเบิดแล้ว
เฮ้ยเกนจิมึงต้องดีกว่านี้นะกู500นะไอ้สัตว์
เฮ้ยโซเยอร์จะขึ้นมาขวามือ
ไม่มีโซเยอร์ไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยเอ๊ะทำไม เออมันต้องอย่างนั้นดิวะไอ้เหี้ยมึงตัวมึงชนะทางมัน
ไอ้เหี้ยแทงเราตายแล้วเนี่ย
ตายดิเหี้ย
ต้องขยับไป
มันเล่นอยู่
โซเยอร์เกือบตายโหฮิวฝั่งนู้นมันก็ฮิวดีเหมือนกันนะเนี่ย จะตายหลายตัวไม่ยิงทันตลอดเลย
พุ่งเข้าไปแบบว่าน่ะ
ไปเผา
เหี้ยอยู่ข้างหลัง มองไม่เห็น หัวใจข้างหน้าเลือดลดเยอะมาก
มองไม่เห็นเหรอ นี่มึงมองไม่เห็น
มองไม่เห็นกูอยู่หน้ามึงอีกอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าหากกรุงศรีแตกพ่ายเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยนั่นมันพุ่งเข้าไปอ่ะ แม่กูโดนบอลฮิวกู โอ้ยเลเซอร์บอลนะ
Let me handle it.
ขึ้นไปขึ้นไปหนูขึ้นไปโอ้โหขึ้นไปไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
Heroes never die.
ชิบหายแล้วหลบ
โอ้ชิต
กระสะท้อนกระสุนทำเหี้ยอะไรก็ได้โอ้
อย่าไม่ชุบอย่าไม่ชุบอย่าห้ามชุบ
มันชุบแล้วมันชุบแล้ว
นี่บ๊อบยิงบ๊อบยิงบ๊อบยิงเมอร์ซี่เลย
มันชุบได้มันชุบได้ อยู่ข้างล่างมันต้องออกประตูข้างล่าง เออเออ ได้มา14ไอ้เหี้ยหลุดไปถึง
1,800 damage เฮียกระจิสัตว์
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
แบ็คต้องระวังนะจังหวะต่อไปมันจะไถอาจจะแบบหนักเลยอะถ้ามันเล่นมันรู้อะมันจะเอาแบบใส่มึงคนเนี้ยแบบวิ่งใส่เลยอะ แบบใส่เด็กหนักอะ
นี่มันแบบโอ้ย ระเบิดไฟ
ไม่ดูดไปวะไอชิบหาย
เออ
ดูดไม่ได้เหรอ
แต่บ้านกูนี่อมไปแล้วเนี่ย โอ้
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เรือแตก
เอาเมอร์ซี่มาดัน point เหรอเอาเมอร์ซี่มาดัน point เหรอ
Stay out of my way.
เอาเมอร์ซี่มาดัน point ก็แตก
เฮ้ย
สวยเออนี่ดูว่า
เฮ้ยแบ็กมารับกูหน่อย
damage น้อยแต่ 100%
มึงอยู่ไหน
แบ็กกูอยู่ข้างล่างแบ็กไอ้เหี้ย
มึงก็ไปตามคนอื่นมาสิเนี่ย
ไม่ได้ไอ้สัตว์เป้ามาล็อกมึงอยู่
โอ้ยขวา
ไม่ได้ เป้ามาล็อกมึงแล้วกูเรียกมึง
อยากจะด่าแต่เสียงด่าไม่ออกไอ้แต่เอ้ย
เป้ามาล็อกมึงอยู่ทำอะไรไม่ได้
อ้าวไม่ดูดอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว
ดูดไม่ได้เหรอวะ
อยู่ไม่ได้
ยิงโล่อยู่
โอ้ตายห่าตายห่าตายห่าไอ้เหี้ยพี่กูจะตายห่ากันหมด แป๊บหนึ่งนะแบ็คเรียกรถต้องเรียกนะ เฮ้ยนี่รถเมอร์ซี่อีกแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
เฮ้ยแบ็คบ๊อบบ๊อบมากันรถ
อยู่
บอมไม่โดนรถ ติ๊ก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  บอมไม่โดนรถนะครับ
โอ้ยเหี้ย
โดนยบยิงนะครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่นสะท้อนอยู่
โอ้ ยได้
เฮ้ยทำไม
ไอ้เหี้ยอยู่ๆยิงขึ้นมาหากูเฉยไอ้เหี้ยมุมเอมโกงยิบหาย
ไม่ได้ โอเค
เอาเมอร์ซี่มาดันรถ
เอาละ
เมื่อกี้เมอร์ซี่เล่นผิดนะเว้ยจริงมันควรจะตามเพื่อนนะเว้ยมันห่วงรถเกิน
ดีแล้วให้มันเล่นผิดบ้างอย่าให้มันเล่นถูกเลย
เพื่อนมันทำถูกหมดเลยนะเว้ยที่ขึ้นมาข้างบนทุกคนแบบมาไล่ก่อนแต่เมอร์ซี่แบบ
เมื่อกี้ข้างบนน่ะเกือบตายหมดอ่ะติดตรงอมตะไอโยแค่นั้นแหละไม่มีคนยิง
จะมา
ที่สิ
ไอ้เหี้ยเลือด3คนเนี่ยโอ้โหแม่งเท่ากันหมดเลย
โดดมาเหวอหมดเลยทีมกู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิงโดนโอ้โห
ไม่เหวอได้ไงอะ damage คนยิง
กลางอมตะปุ๊บ
damage
ไอ้เหี้ยแม่ง
คือไอ้แบ็คมันคนเดียวนะเว้ยกด
ติด
tab ดูอะ damage ต่อเนื่องแทบจะเป็นไอ้แบ็คคนเดียวอะที่ยิงฮะแล้วมันติดโล่อย่างเงี้ยคือไอ้แบ็คเล่นยาก ละ
I'm the last one you'll ever cross.
แล้วเกน จิคือก็ นั่นแหละตามสภาพมันก็แพ้อยู่แล้วอะ คือเหวอหน่อยเจอโล่อันเดียวเหวอขึ้นหมดเลย
มันมีทางที่จะช่วยคือดีว่าต้องช่วยพังโล่เก็บ missile ไว้
เฮ้ยเตะ
กู
ยิง
ใช่
ก็ช่วยยิงโล่อยู่นะ ยิงแบบ
กูก็ช่วยยิงเหมือนกันนะเว้ย
ไม่ซูม
I met someone the other day who I think is just
ไม่สู้เหมือน กันด้วยยิง
ซูมไม่ได้ไอ้สัส
your handsome, kind, several doctorates.
โอ้ยเหี้ย
ดูดิ 14 damage เองอะไอ้เหี้ยติด
I'm afraid there's someone else I have my eye on.
โล่ไอ้สัส
Oh,
โอ้โหฝั่ง นู้นศูนย์ damage อ่ะมึงยังมากกว่ามันนะเว้ย
anyone I know?
เฮ้ย
เหมือนที่มันศูนย์
ยอด
<laughs> มึงไปยิงใครไปสัตว์
ยิงดีว่านั่นแหละจังหวะผสมลง ไอ้แบ็คไปไหนหายไปอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ หายตั้งแต่เรื่องจริงๆ
บอกให้นั่งให้นั่งไง
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเนี่ยไอ้แบ็คไม่บาดเจ็บเลย
Payload's all mine. Let's move.
โอ้ย
เอา
อ๋อแต่แม่ก็โยนออก
เหี้ย เทคนิคการชุบแบบเทพ <laughs> เออ ไอ้สัตว์ เอฟไอ้หน้าหี
โอ้โหเอามาตายคิริโกะ
โอ้เลือดเหลือหนึ่ง
โอ้โห เป็นไปได้ยังไง แบ็คตาย
แอนนาตามยิงแม่งเลยวะ
ไทคิริโกะ
ทำไมไม่ดันต่อไปวะอ้อมไปทำไมกันวะไม่ไปตายเลย
เออก็บอกไอ้เหี้ยนั่นตายได้ยังไง โอ้โห
อืม
แทงยังไม่มามึงไปกระโดดเพื่อ
มึงเก่งมึงเก๋าย้ายไปชุบมันมีชุบเหมือนกัน
ให้มันชุบใครชุบแทง
แทงมันตาย
โอ้ยเหี้ย
ว่ามันจะ
ไอ้เหี้ยนั่น
แทงมันตายตัวเดียวว่ามันชุบใคร
ว่าต้องชุบไอ้แบ็ค
ดันรถไปโอเคเดี๋ยวกูดันให้
โอ้ไอ้เหี้ยคน damage เยอะสุดต้องมาดันรถไม่นะ นานี่ ถ้ากูเป็นแทงนะกูจะออกไปเล่นข้างนอกนู่นเลย กูจะไม่ยืนปล่อยให้แม่งเข้ามาด้วยซ้ำ ไอ้เหี้ยดีว่าพุ่งไปแล้วเกจิมึงพุ่งตามมันไปดิ เฮ้ยรถจะเข้าพอยแล้ว เดี๋ยวไปสิครับไปสิโอ้โหมันออกมารูนี้หมดแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
อ้าวไม่ทัน
อ้าว
ห่วย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยที่เปิดอันติออกซ้ายทางขวาวิ่งออกมา
ใกล้เกินใกล้เกิน
3-4 ตัวมึงไปฟันใครเนี่ย
ใกล้เกิน ใกล้เกิน
โอ้โห
นี่ไง
นี่ ช็อตแรกแน่นอน
ต้องมีบ้างแหละ ต้องมีบ้างแหละขอบ้างเถอะไอ้เหี้ย นี่นี่
มันน่าจะใกล้ตายแล้วแต่มันไม่มีคนยิงมัน
นี่
วิ่งหนีกันหมดเลยแตกตื่นไอ้เหี้ย นี่
นี่เติมทีหลังนะตำรวจมา